วันนี้หยกมีนิทานเซนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ไก่ไม่ขันตะวันไม่ขึ้น เรื่องนี้เขาพูดถึงการที่มีไก่ตัวหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นคนที่ทำให้ตะวันเนี่ยขึ้นทุกๆเช้า ถ้าเกิดเขาไม่ขันตะวันก็จะไม่มีทางขึ้น ทุกๆเช้าเนี่ยเจ้าไก่ตัวเนี้ยจะต้องเดินไปที่หน้าผาที่สูงมาก แล้วไปเปล่งคอร้องขึ้นมา เอกอีเอกเอกเพื่อที่จะให้เนี่ยตะวันขึ้น ทุกๆ ครั้งที่ตะวันขึ้นเนี่ยเขาก็จะภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยว่า เอ๊ะ ฉันเนี่ยมีเสียงอันไพเราะและมีพลังมากจนกระทั่งตะวันขึ้นเลยทีเดียว เขาจะหันไปบอกกับลูกๆหลานๆเขาตลอดว่าเนี่ยถ้าฉันไม่อยู่เนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยว่าโลกนี้ต้องแตกสลายแน่ๆ เพราะว่าไม่มีฉันแล้วเนี่ยตะวันก็จะไม่ขึ้น พอตะวันไม่ขึ้นเนี่ยนะคะโลกเนี่ยก็จะมืดดับไป เจ้าไก่เนี่ยนะคะด้วยความทะนงตนสำคัญตนว่าตัวเองสำคัญที่สุดในโลก ก็ขันแบบเนี้ยทุกๆเช้า จนกระทั่งนับวันไป เจ้าไก่เริ่มอายุมากขึ้น จนชราจนแก่จนไม่มีเสียงที่จะเปล่งร้องขันออกมาแล้ว แต่ก็ยังลากสังขารตัวเองไปขันทุกๆเช้า จนกระทั่งมีวันหนึ่ง ป่วยหนักมาก ลูกเจ้าไก่เนี่ยบอกว่าพ่อไม่ต้องไปเลย พ่อพักเถอะ เจ้าไก่ตัวนั้นก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะต้องไป ถ้าฉันไม่ไปเนี่ยโลกนี้ต้องถึงวันแตกสลายแน่นอน เจ้าไก่เนี่ยก็พยายามลากสังขารตัวเอง ไปที่หน้าผาอย่างเช่นเคยทุกๆวัน พอถึงหน้าผาปุ๊บ เจ้าไก่เนี่ยก็เป่งคอขันออกมา แต่ไม่ทันได้มีเสียงร้อง เจ้าไก่เนี่ยก็ตกเปาะลงมา กิ้งลงมาจากหน้าผา หมดแรงไม่มีแรงจะขันอีกต่อไป ก่อนที่เจ้าไก่เนี่ยจะหมดลมหายใจสุดท้าย ก็ได้หันไปบอกลูกไก่ว่าไม่มีพ่อแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ โลกนี้ถึงวันอวสานแล้วแหละ เพราะว่าพ่อตายไปแล้ว จะไม่มีใครเอาตะวันขึ้นอีกต่อไป ทุกคนร้องไห้ ทุกคนเสียใจ นี่จะถึงเวลาดับของโลกนี้แล้วหรอจริงๆหรอ จนกระทั่งไม่กี่อึดใจหลังจากที่เจ้าไก่ได้ล่ำลาลูกและฝากบอกทุกคน ก็ได้หมดลมหายใจลง และต่อจากนั้นอีกไม่กี่วินาที แสงตะวันที่เจ้าไก่คิดว่าถ้าไม่มีตนแล้วจะไม่มีตะวันขึ้น ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้าและส่องแสงสว่างดั่งเช่นเคย จากเรื่องไก่ไม่ขันตะวันไม่ขึ้นเมื่อตะกี้นะคะ เป็นเรื่องที่สะท้อนว่ามีคนจำนวนมากเลยที่ป่วยเป็นโรคสำคัญตนผิด คือมีความคิดฝังใจในหัวว่าตัวฉันสำคัญที่สุด ขาดฉันไปเสียคนนึงเนี่ยทุกอย่างในองค์กร บริษัท บ้านเมือง หรือแม้กระทั่งโลกนี้จะดำเนินต่อไปไม่ได้ คนที่ป่วยเป็นโรคนี้มักจะมีอาการคือแบกโลกไว้คนเดียว โดยที่เขาอะไม่เคยรู้มาก่อนว่าก่อนที่จะมีเขาทุกคนชาวโลกอยู่กันมานานแล้วสรรพสิ่งทั้งหลายดำเนินของมันไปตามธรรมชาติแม่น้ำยังคงไหลลินตะวันยังคงฉายแสงหยาดฝนยังคงโปรยปลายนกยังร้องเพลงขับขานและดอกไม้ยังคงผลิบานมนุษย์ก็ยังคงเกิดและตายตายแล้วก็เกิดแบบเนี้ยแบบไม่มีการขาดสายธรรมชาติของสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นและดำเนินไปอย่างปกติโดยที่ไม่เคยหยุดกระแสของการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเพียงเพราะว่าขาดใครไปคนหนึ่งโลกนี้ไม่เคยร้องไห้โศกเศร้าจนถึงขั้นหยุดหมุนเพียงเพราะใครสักคนได้จากโลกนี้ไปขนาดคนที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลกอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วพระจันทร์ก็ยังคงส่องแสงพระอาทิตย์ก็ยังคงไม่เคยไว้ทุกข์และคนชนิดไหนกันที่มักคิดว่าขาดชั้นเสียแล้วทุกอย่างจะเดินต่อไปไม่ได้คุณเคยป่วยด้วยโรคชนิดนี้ไหม